โอเคครับวันนี้ผมปอนเพซ่านะวันนี้ผมจะมาแจก mod ปืนมาแจก mod ปืนกัน อีกแล้ว มีแต่แจกแจกแจก ผมก็พยายามหา mod อันใหม่มาให้นะแต่มันหายากมาก คือมีแต่ mod ตัวนี้ตัวเดียว หรือเปล่าวะโอเคคนอื่นเขาแจกไงผมอยากแจกบ้างนะครับ เห็นมันสวยดีมันเป็นแบบก๊อก18น่าจะเป็นก๊อก18มั้งน่าจะใช่แหละดูลายปืน เป็นลายของ Angry Bird Angry Bird นี่ก็เป็นโคตรเท่อะจับแมว แล้วก็ไปลงของตัว mod เป้ามานี่ดูเวลาตอนยิงมันจะขยายเข้าปั๊บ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 เดี๋ยวดิ แม่งลงเอฟเฟกต์เนี่ยแม่งมองไม่เห็นเนี่ยดูโป่งนะเสียงดังที่หายเลย <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไปถึงขั้นตอนการลงกันดีกว่ามันง่ายมากขั้นตอนการลงโอเคไปกันเลย มาถึงขั้นตอนการลงนะครับง่ายๆมีวิธีเดียวเท่านั้น <laughs> ให้เปิดไฟล์มาก่อน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปืนไว้ก่อนแล้วก็ลิงก์นี่ ALC อันนี้ไว้ให้นะครับตัวนี้มันเป็นตัวสำหรับลง mod skin mod ปืน mod รถอะไรก็แล้วแต่ ก็ไปที่ mod ที่คุณโหลดไว้ ไว้อยู่ไหนวะ mod เกิน mod แม่งเยอะว่ะ อยู่ไหนวะนี่นี่ผม เดี๋ยวผมจะแปะเครดิตไว้ให้ได้ไม่รู้เครดิตของเขาหรือเปล่านะ แต่ผมไปโหลดแล้วมันเป็นชื่อนี้เรื่องของเขา อันนี้ก็จะเป็นพวกปืนนะครับมันมี2ไฟล์อันนี้จะเป็นเครดิตมั้ง จะเปิดดีไหมเนี่ย นะมีเครดิตอ๋อเนี่ยครับเครดิตผมปอเปิมไม่ใช่เครดิตของเขาเดี๋ยวผมจะใส่ของปอเปิมไว้ให้นะถ้าคนรู้จักจริงอะไรจัง อันนี้กูก็จะลบทิ้งนะครับไม่ใช่ของกู <laughs> เสร็จแล้วเราก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปลบไปทำอะไรมันเสร็จแล้ว ก็ไปที่อันนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้อันนี้มันเป็นตัวนี้ก็กด ไปคลิกเข้าไปแล้วก็กด run ออกมา แล้วก็ปิดอันนี้ไปเลยทีนี้จะได้หน้าตาแบบนี้ ปั๊บ กดตรงนี้ครับตรงนี้กดปึ๊บ เงียบ เงียบ กดอีกรอบนึงต้องกด2รอบเว้ยแต่ถ้าใครมาดีก็รอบเดียว จะเห็นเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับก็ให้เลือกเป็น GTA 3 หรือ GTA 3 จุดหาหิวอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็น GTA 3 มันไม่รู้เพราะอะไรจริงๆมันเป็น GTA San ไม่ใช่เหรอวะกดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ไฟล์ที่เยอะแยะตระหดตน <laughs> แม่งเยอะโคตรอ่ะมันน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นพวก mod ที่เขาลงมาให้แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็พวก mod ที่ผมลงนะโคตรจริงๆมันมีน้อยแหละแต่ผมไปลงโคตรเยอะเลยอ่ะ ไอ้ mod นี้ถ้าเราลงปุ๊บเราจะเอาออกไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไร คือเราต้องลงซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็กดลูกศรลงนี้อันที่อันนี้นะ กดลงปุ๊บแล้วก็เลือกไปหาที่เรา save mod เกิลอันนั้นเอาไว้ อันนี้ผมเก็บไว้นี่อ่ะกดนี่แล้วก็เอาเนี้ย แล้วก็กด Open ลงไป แล้วก็กดตรงนี้ผมไม่ลงซ้ำนะครับเพราะขี้เกียจลงให้ครับ แล้วตรงนี้ถ้าคนลงปุ๊บมันจะมีตรงนี้ให้กด save ก็กด save แล้วรอไปสักพักหนึ่งมันก็จะ save เรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการลงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์นะกระทืบไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยแล้วก็ ลงแค่นี้แหละเดี๋ยวรอบหน้า คลิปอะไรก็ติดตามกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเหมือนเดิมกูไม่ค่อยว่างทุกวันเลยครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อน see you again next time ไปแล้วครับผมไปแล้ว